วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ซ่อนแอบอีกแล้วเว้ยวันนี้เราจะซ่อนแอบเป็นผึ้ง
ได้ไหม
เฮ้ย
ต่อยอ้าวอ้าวโดนต่อยอ้าว
อ้าว
เฮโยสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่พวกเราอีกแล้วนะครับแก๊งเดิมแก๊งเดิมแก๊งเดิมโอ้โห
เอาเรียบร้อยฝนตกอีก
โอ้โห
โอ้
แล้วเปิดประเดิม้
ฝนตกอีกแล ว
โอ้ทุกเกมทุกซีรีส์ทุกอะไรจริงๆเลยมันเป็นกิมมิค
ต้อนรับ
อ๋อ
มันเป็นกิมมิคพวกผมกับพวกผมไม่ได้เซตนะผมบอกกันเลยนะพวกผมไม่เคยเซตฝนตกนะครับบอกก่อนนะครับ
เออ ตั้งแต่ซีรีส์มังกร จนมินิเกม
ใช่ ใช่ทุกมินิเกมทุกอะไรเลยนะวันนี้อยู่ผมโบส Steep Family อยู่กับนิวนะครับอยู่กับบอลแล้วก็อยู่กับฮาร์ดเอง
ใช่
วู้
วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ซ่อนแอบอีกแล้วเว้ยวันนี้เราจะซ่อนแอบเป็นผึ้ง
ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยพึ่งเลยเหรอ่ะพี่
ใช่แต่ก็เหมือนข้อจำกัดเหมือนเดิมคนหาจะสามารถยิงธนูได้แค่20ดอกคุณยิงพลาดคุณ
โอ้
เฮ้ย
ก็ไปเก็บลูกธนูเอาแต่ถ้าคุณยิง
เฮ้ย
หมด20ดอกก็คือจบเกมนะครับ
ครับผม
จับเวลาเหมือนเดิมไหม3 นาที
เอาไง3 นาทีหรือ5 นาที
เหมือนเดิมแหละพี่เหมือนเดิมเหมือนเดิม
สามดีกว่าเอ้ยแต่ว่าอันนี้เป็นผึ้งนะ
ได้ ผึ้งมันหายากนะ
ขวดไหม
ก็ไม่เป็นไร
เออเว้ย
สองขวดเหรอ
2 ขวด6 นาทีไป
คนมันเก่ง
สองขวดเหรอ
6 นาทีไป
จับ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 เลยไหมจับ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 เลย
โอเค
ไม่ต้องจับพาที่แล้วอ่ะนิวไม่ได้เป็นคนหาเราต้องยกรอบนี้เราต้องยกให้นิวเขาได้หาบ้างเพราะนิวมันก็อัด
ไหม อ่า ให้แบบ
ครับ
คลิปไงให้ได้แบบมุมกล้องนิวได้อัดบ้างนะครับมา
จริงๆ
พี่เอาเป็นผึ้งละมา
วัวแล้ววัวเข้ามาได้ไง
พร้อมแล้วบอกนะครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเดี๋ยวแปลงได้แปลงได้ฮัท
ไปแล้ว
เลยเว้ย
เอายังเอามา
พร้อมแล้วครับ
เรียบร้อย
พร้อมแล้วครับ
ยังไม่พร้อมใจเย็นดิบอลพร้อมอยู่คนเดียว
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทพี่โบ๊ท
อ่ะ พี่พร้อมแล้ว
ไปหาพี่โบ๊ทดีกว่า
พร้อมมันยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
ต้องใช้ฝีมือด้วยนะแบบเนี้ย
ไปแล้วนะ
พี่โบ๊ทพี่เห็นผมปะผมอยู่หลังพี่
ไม่เห็น
ผมอยู่หลังพี่อ่ะพี่เห็นสามตัวมั้ยเนี่ย
อยู่ไหนก็ได้อยู่ไหนก็ได้มาลงกันที่บ้านปล่องไฟหน่อยดิผม
พี่อยู่บ้านปล่องไฟเนี่ยพี่อยู่พี่โบ๊ท
ตัวไหนตัวไหนบินบินแค่บินลงอ่ะ
เนี่ยผมอยู่ตามกำแพงเนี่ย
เห็น
อันนี้อยู่พี่โบ๊ท เอ้ย แล้วคนหาพี่อยู่ไหนวะ
คนหาอยู่ไหนอะเออใช่
เออลูกตะนูลอยมาลูกตะนูลอยมาลูกตะนูลอยมา
คืออยู่ไหนกันวะ
ห้ามแอบนิ่งนะครับคนแอบก็ต้องบินไปเรื่อยนะอย่าอยู่นิ่งนะ โอเคไหม
ได้เอาพุกกันมาไหม
ไม่ได้เอามาไม่ได้มาไม่ได้มามันสังเกตง่าย
ไม่ได้มาครับ
โอ้
อยู่
ย
พอผึ้งมันจะตายเรื่อย พอผึ้งมันไม่มีเกสรกินอะผึ้งอะ
อย่าลืมอย่าลืม อย่าลืม
อืม
เราสามารถบินไปต่อกันได้
ห้ามบินอยู่ห้ามอยู่เฉยนะต้องบินตลอดนะ
สามารถไปบินไปต่อเขาได้ไหมอ่ะอันนี้คือคำถาม
คือไปแกล้งตบอะนะ
ได้ดี เอ้ยไงจบ
ได้ไหม
เฮ้ย
<laughs>
<laughs>
เอาว่ะเอาว่ะ ทำงานหนักหาน้ำหาอะไร
เอ้ย
อ๋อ
เอ้ย
เอ้ย เหมือนโดนแกล้งอ่ะกูบอกเลย
บินตลอดนะครับบินตลอดนะครับบินตลอดได้นะครับ
เฮ้ยเราต้อง
ห้ามอยู่เฉยเอาง่ายๆอ่ะ
เฮ้ยโอ้
เอา
เอา
เอาเอา
อ้าวไปกดต่อยอ้าวอ้าวไปกดต่อยอ้าวนี่คือความซวยนี่คือความซวยนี่คือความซวยนะครับนี่คือความซวยนะครับ
เอา เอา เอาเอา เอา เอา
นี่คือความซวยนะครับ นี่คือความซวย
อ๋อเอาโดนตาม
แล้วเราต้องตบให้โดนให้ตบให้โดนนิดด้วยนะตบให้โดนคนด้วยนะ
โอ้โหเอ้ย
บอกแล้วจะดูนะครับเราเตือนแล้วนะครับ เราเตือนแล้วนะครับ
อ๋อ มือมันลั่นพี่
โคตรชิวบอกเลย ดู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 มีวัวด้วยในนี้มีวัวด้วยว่ะในนี้มีวัวด้วย
อ๋อ
โคตรหยาม
เอ้ยมีวัวด้วยว่ะ ในนี้มี NPC ด้วยบอกเลย อุ๊ยเขาเห็นผม
พอเราเริ่มคลิปมาเราบอกกันนะครับว่า
เขาเห็นผมเปล่า
อย่าเอาปืนตีนะครับถ้าเอาธนูจริง
เอา แล้วธนูหมดแล้ว
โอเคดูหมด
เอ้ยเหลือลูกหนึ่ง
คิว
ยากพี่ยากยากจริง
เนี่ยเหลือลูกหนึ่งเนี่ยเหลือลูกหนึ่งเนี่ยเหลือลูกหนึ่งเนี่ย
ตัวเองด้วยคิวตัวเองด้วย เพื่อให้ผึ้งไม่ตามเพื่อให้ผึ้งสงบ
เฮ้ยมันยากมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ยพี่มันยากจริงพี่
ยาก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 
โอ้โหโคตรยากอ่ะ
เฮ้ย ยากจริงยากจริง
มารอบนี้คือไม่มีคนหาคือต้องสุ่มนะครับต้องสุ่มชื่อ
อืมโอเค
เอาชื่อ
เฮ้ยพี่ยาก
พี่กดนะเหลือบอลเหลือพี่แล้วก็เหลือฮาร์ดนะ
ใช่
ไป ดูดิ
เฮ้ยมาดู บอลพี่บอลพี่
มั่ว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 อันนี้พออันนี้
ไม่ ดู
บอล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 อย่าบอล
อันนี้อันนี้
นี่อันนี้
บอลอย่าบอลอย่าบอลอย่า บอลอย่า
อันนี้อันนี้
อะไรครับมันโกงเกิน
มันดูเกินก็บอกเองอ่ะ
ใครบอกใครบอก ใครบอก
ดูจอ
บินตลอดนะบินตลอดนะบินตลอดนะครับบินตลอดนะครับ
งงงงงงง
<laughs> ปื๊ด ปื๊ด มันชุลมุนพี่
อุ้ยอุ้ย
ปื๊ดปื๊ด
โอ้ยผมไม่โดนอ่ะ
ซ่อนแอบซ่อนแอบ
บอกแล้วมันยาก
ซ่อนแอบ ซ่อนแอบ
โอ้ยชิด มุมด้วยชิดมุมชิดมุม
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ามีคนแตกเอ้าเอาพึ่งแตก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 
เอ้า
เอาแล้วเรากลับมาปกติกลับมาปกติครับทุกคนเรากลับมาปกติดีกว่า
อันนี้ อันนี้ใครเป็นอันนี้ใครเป็นฝ่ายซ่อนถามดิใครเป็นฝ่ายซ่อนใครเป็นฝ่ายหางงไหม
ไปไหนวะ ไม่เห็นไอตัว มันหาย
บินตลอดเวลานะครับบินตลอดเวลานะครับ
อยู่ไหน
รอบที่แล้วทำใครไว้เยอะ
อยู่ไหนครับ เอ้ามาดิมาดิเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะล็อกเป้า
นี่คือต่อให้เนี่ยผึ้งแบบบางตัวมันอยู่ในบ้านนะเนี่ย
เหลือ
ดี
1 นาทีครับเหลือ1 นาที โอ้ยเอ้ยเอ้ยดอ
อะไรอะไร
เอ้ย อ้าวโดน
ไปแล้วกูไปแล้วมีคนโดนมีคนโดนมีคนโดนกูไปแล้ว
โดน โดน
เฮ้ย
โดนโดน
ไอ้ฮาร์ด
50 วิ50 วิ 50 วิ
ไอ้ฮาร์ด ไอ้ฮาร์ดโดน
50 วิมาโหคิวมากเลยจะบอกเลย
โอ้โหดู ริว
ต้องให้เนียนครับกินเกสรอยู่แล้วกันกินเกสรหน่อยแล้วกัน
ไหนวะ
อุ้ย
กินเกสรหน่อยแล้วกันไอ้บอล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 ดูดิบอล บอลตัวหลังพึ่งกินเกสรหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยโดนไหมนะ
อยู่ไหนวะ
ผิดตัวผิดตัวเอายิงมั่วแล้วยิงมั่ว
เออเอ้ย
หมดเวลายังอ่ะ หมดเวลายังอ่ะ
หมดเวลายัง
เหลือ 20 วิเหลือ20 วิเหลือ20 วิเอาลูกธนูขึ้นมาเอาลูกธนูมา ลูกธนูมาเฮ้ย
รอบนี้
หายไปไหนวะ
พึ่งยากอะมองอัดอีกที่บอกเลย
14 วิ
ยากจัดบอกแล้ว
ผมก็ตายอะไรนี่อ่ะ
14 วิมันยิงมั่ว4
เฮ้ยไม่โดน
วิเอาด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 ิ
5 วิ5 วิ5 วิเฮ้ยลูกธนู
พึ่งต่อยพึ่งต่อยพึ่งต่อย
เฮ้ยลูกธนูหมดเรียบร้อยหมดเวลา
พึ่งต่อยพึ่ง
โอ้โห
อุ้ยพึ่งต่อย
ต่อย
โอ้อย่าน้องบอกว่าฆ่าได้คนหนึ่งอะครับเออ
ดีฮาร์ดเป็นฮาร์ดเป็นไปไป
อ่า
ผมแค่พลาด
ไป
เป็นไปเปล่าไหมขนาดที่ขนาดบอลเทพซ่าเขายังฆ่าไม่ได้เลยนะพี่
เออฆ่าได้หนึ่งตัวผมไง
มันจะฆ่าได้ไงอ่ะมือไม่เคยอยู่นิ่งเลยมือต้องแบบหลบผึ้งกลัวผึ้งต่อยตายเฮ้ยตอนนี้ผึ้งเหลือน้อยแล้ว
เออ เร็วไงความเร็ว
ตอนนี้ผึ้งเหลือน้อยแล้วผึ้งเหลือน้อยแล้ว
ไปมาผม
เอาพร้อมแล้ว
ก่อน
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เดี๋ยวผมยังไม่ได้แปลงร่างเลยพี่
บอลบอลนี่บอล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 นี่บอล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 นี่บอล
แปลงร่างก่อนพี่
บอลอย่าบอลเอ้ยอย่าดิแปลงเป็นผึ้งดิ
สองขวดใช่ไหมพี่สองขวดใช่ไหม
พึ่ง
บอลเนี่ยโกงบอลแปลงเป็นผึ้งนี่บอลบอลนี่บอลบอลนี่นี่อยู่ที่บอล
ไหนไม่พี่นี่ของพี่ตรงไหน
บอล นี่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 
ไหนนี่พี่เหรอ
นี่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 เห็นไหมเนี่ย
ขวดเดียวใช่ไหมพี่ขวดเดียวใช่ไหม
ไหนอะ
บอลนี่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 เห็นไหมเนี่ย
ไหนพี่
เนี่ย
เออตรงนั้นเหรอ
<laughs> ไอ้บอก
ขวดเดียวใช่ไหมขวด
มันเห็นแล้ว
อะไร
เดียวใช่ไหม
เอ้ยเขายังไม่พร้อมเลยมันออกมาแล้วพี่
เอ้ยไม่เห็นหรอก
ยังไม่ออกยังไม่ออกยังไม่ออก เอานะออกยัง
มา ออกแล้วพร้อมแล้ว
เออ
เอาแล้วพร้อมพร้อมพร้อม
ขวดเดียวนะ
เอ้ยเอ้ยเล่นอะไรอ่ะ
เอา
เอาเลยเอาเลย
โอ้โหก็จะออกมากินแล้วมาดี
บอกเลยไปแล้ว
ดิ
กินรังผึ้งกินรังผึ้ง กินกันต่อกินกันต่อ
เอาดิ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 ยิงดูแม่นไปแล้วครับยิงดูแม่นไปแล้วครับ
เฮ้ย อยู่ไหนกันอะ
ยิงดูแม่นไปแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจอแล้วจะ
ไปเยาะเย้ยเยาะเย้ย
ไปแล้ว
อาดาอาดาพึ่งต่อยพึ่งต่อย
จุดพูไม่ได้จุดพูไม่ได้มันจุดพูไม่ได้วะอ๋อ
ไปเร็ว ไปแล้ว
พี่รู้ไหมว่าผมมายิงแม่นขนาดไหนโอ้โหคนดูถูกกันดูดิโอ้โหโอ้โห
ไปแล้ว อุ้ยเอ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 ้ย
นี่นี่
ไอ้วันตายคนหนึ่งกูหนีแล้วกูหนีแล้ว
หนีหนีหนี
หนีทำไมครับหนีทำไมกลัวหรอกลัวหรอ
พึ่งสแวกแก๊กเพื่อน
ไม่ได้หนีครับถอยไปตั้งหลัก <chuckles>
เอางั้นผม
เฮ้ยตีกันเองแล้วเฮ้ย
ในเมื่อผมตายแล้วผมก็สามารถเดินดูได้แล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเราต้องเป็นนั่นดิผึ้งแว้นใช่ปะ
พึ่งแหวนพึ่งแหวนพึ่งแหวน
นี่ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ย
เอ้ย
ครับอดอ
โดนพึ่งต่อยโดนพึ่งต่อย 3 นาที
เฮ้ยจะหมด
เออ
พึ่งต่อยด้วย
เร็วจะหมดเร็ว เฮ้ยอยู่ไหนอะ
เออเออเออไหวป่ะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยงงพึ่งล่องหนเข้าใจป่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
งง
เฮ้ย
เออเออ
<chuckles>
โอ้โหโอ้โหดูดิโคตรเร็วอะ
พี่ผมแบกพี่เอง
เออ
เอามาดิเอามาดิ
<chuckles> พี่ไว้ใจผม
รู้จักเปล่าเจ็ตอะเจ็ตบีอะรู้จักเปล่า
อะดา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 
รู้จักเปล่าเจ็ตบีอะเจ็ตบีรู้จักเปล่า
เอ้ยเอ้ย
มาดีมาดีมาดีกลัวหรือเปล่า
ดูคนนี้มั่งดูคนนี้มั่งเอาโดนโดนโดน
เอ้ยเอา
โดนโดน
ยิงพลาดยิงพลาด
เอามันไปต่อยผึ้งมันต่อยผึ้งไปต่อยผึ้ง
ไอ้มาต่อยผึ้งมาต่อยผึ้งเอาดิเอาดิ เอาดิลุมต่อยลุมต่อย
<laughs> โดนพึ่งต่อโดนพึ่งต่อ
ไม่ไอ้ผึ้งอะไอ้ผึ้งอะไปต่อยผึ้ง
เอา เอา <chuckles> เฮ้ยอ่อนให้ไงจะได้รู้ตำแหน่งอ่อนให้
ไม่เอาเป็นโล่ไงเอาเป็นกันโล่ได้เป็นโล่ได้เนี่ย
เป็นโล่เป็นโล่เป็นโล่บอดี้บล็อกบอดี้บล็อก
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวดิ
เออเออเออไอ้บอลไปกดโดนผึ้งค้างเลย
เอาจิบหายแล้ว
เอา
ไอ้ฮาร์ด
ค้างเลย
ภาพชาครับ
เอาเฮ้ยหลุดหลุด
ฮาร์ดเล็งธนูรอแล้วครับผม
หลุดหลุดหลุด
<chuckles> เอาละครับ
ไอ้หาหลุด
อะไรเนี่ย
โอเคตอนนี้เวลาฮาร์ดหมดแล้วนะครับ
โอ้
ตาผมหา
เอ้ย
โอ้โอ้โอ้ดูดิโอ้โหดูทำ
บ้าง
เออ
โอ้
เอออ่อนเกินนะครับ
โอเค ไป
เมื่อกี้
โอ้ไม่
เอาชุดเกราะมาเอาชุดเกราะมาฮาร์ดเดี๋ยวยิงไม่ตาย
โอ้ เอ้ยเราไม่ใส่ชุดเราไม่ใส่ชุด
เดี๋ยวยิงไม่ตาย
เฮ้ยอ่อนให้พี่เขาหน่อยไหมจุดพลุทุกๆ1 วิอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไร
เอาไหม
โอ้โหแต่จุดรัวๆก็ได้นะเอาจริง
ไม่เป็นไรครับ ผมมายิงธนูแม่นคุณมาตอดผมเถอะ
ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ เอามาพี่ผมเชื
คุณมาตอดผมเถอะ คุณมาตอดผม่เถอะ
อใจ
เอ้ยเอ้ยคนนี้เขาโคตรคมอ่ะคนนี้เขาโคตรคมอ่ะ
ๆใช่คนนี้เขาคมยิง
ไปแอบไปไปแอบไป
นะแปลงร่างกันแปลงร่างกัน
เอ้ยไม่ได้เว้ยโมเยอะต้องแม่นๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวไม่แม่น
<laughs> พี่ยิงคมใช่ไหมพี่
คมไม่คมมันเน้นยิงลมไว้ก่อน
พี่โม
เอ้ย
ใครเพิ่งบินออกไปวะใครเพิ่งบินออกไปมาเจอหามาหาพี่ดิ
พร้อม แล้วบอกนะครับ
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ฝนตกอีกแล้ว
อยู่หน้าประตูอยู่หน้าประตูอยู่หน้าประตูเตรียมเตรียม
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ เอาอีกแล้วฝน
พี่อยู่ไหน
เตรียมเตรียม
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ตกอีกแล้ว
ฝนตกอีกแล้ว
โอ้โหฝนตกทุกๆคนเป็นจริงๆ
ทุกๆ5 วิจริงๆ
เอาละหานะ
อันนี้พี่ป่ะ
เอาเลยเอาเลยพร้อมแล้ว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 ดีดีพี่นี่พี่
อีจะตก
เฮ้
อะดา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 
ย
ฝูงบินคามิกาเซ่ฝูงบินคามิกาเซ่
เฮ้ยจะสู้สายฟ้าเหรอ
คามิกาเซ่
เอาเดเอาเดไอ้ลูกขนูกลัว
คามิกาเซ่คามิกาเซ่ คามิกาเซ่
อ้าวอ้าว
ไม่ผมเลือกที่จะไม่ยิงพวกคุณเองอะครับ
อะดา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 
เออ ตรงนี้
ผมเลือกที่จะไม่ยิงพวกคุณเองมากกว่าครับผมเก็บลูกธนูไว้ใช้เฉยๆครับจริงๆ
เอ้ย เฮ้ยเขายิงได้แล้วอ่ะ
อ๋ออ๋อ
เอ้ยเอ้ยยิงดิยิงอะดะ
ก็ว่าดิก็ว่าดิ
นี่ผมรออยู่เนี่ย รอเสียงมาละกัน
อะดะ
ก็ว่าดิครับก็ว่าดิครับ
จุกคิงนะครับ
โอ้โหว่าดิครับ
อะดะ อะดะอะดะ อะดะ
โคตรชิวอ่ะ
อะดะ
ไม่ดูพี่ดู
ว้านาน
ผมพี่
พี่ดูตัวอื่นเนี่ย
เอาว่ะเอาว่ะ
เอ้ยพี่โอ้ยอ่ะ
จุดพลุอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคมจริงว่ะ
มาดิบอลมาดิก็มาดิบอล
เฮ้ย
ก็มาดิบอล
คนนี้เขายิงคมจริง
เฮ้ยคมเกิน
ก็มาดิบอลโนบอลนี่ไปไหนอะ
ไม่ไม่ ไม่วิ่งไปตายกันโง่ๆอ่ะ
พี่ผมพลาดเท่านั้นแหละถ้าผมไม่พลาดนะพี่
เฮ้ยคมจัดอ่ะ พี่บอลต้องแบกแล้วพี่บอล
เอาดีบอลดีโอ้ ไปหาเก็บลูกกระสุนดีกว่าแล้วกัน
ไม่
ค่อยมานั่งฆ่าก็ได้ ไปเก็บลูกกระสุนแล้ว
ไม่ได้หนี
ลูกกระสุนอยู่ไหนวะ
ถอยไปตั้งหลักถอยไปตั้งหลัก
ลูกกระสุนอยู่ไหนวะ
ไม่หนีไม่หนีให้ตั้งหลัก
ลูกกระสุนอยู่ไหนวะ โอ้ยบอล
แล้วจบ
เมื่อกี้เห็นพูดเยอะเห็นพูดเยอะตอนนี้หายไปไหนอะ หายไปไหนอะครับเห็นพูดเยอะ
โอ้
อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เห็นพูดเยอะเห็นพูดเยอะลูกก็ต้อง
มานั่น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 
ถ้าลูกเขาดูมีเยอะกันเนี้ยกูจะยิงเล่นแล้วจริงๆ
พี่เคยเห็นป่ะพี่เคยเด็กไว้นะ ไปแล้ว
เฮ้ยลืมกินยาว่ะโทษทีเหลือกี่นาทีเนี่ย
อ้าว
เอาแล้วเหลือกี่ทีวะ
พี่2 นาทีแล้ว2 นาทีแล้ว2 นาทีแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
จบครับ
เอ้ยทำไมเขายิงแบบไม่ง้างอ่ะดูดีเกินไป
จบครับจบครับ
เฮ้ย
จบครับ
เทพเกิน
โอ้เทพเกิน
จบแล้วครับ ผมก็ อ่อนสุด และขนูเหมือนเดิม
จงจะเรียกว่าเทพโบ๊ท
เกิน
ยิงยังไงไม่ง้าง
โอ้
ยิงไงไม่ง้างวะ
ยิงง้างอะบอลยิงง้างตลอดอะ
เอ้ย ยิงไม่ตาย
ไอบอล game mode อะโกงอะโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันทุกคนนะครับใครอยากให้เราแปลงร่างเป็นอะไรแล้วกันเนาะแปลงร่างอะไรไปด้วยไปบ่นเพื่อนแกล้งเพื่อนแกล้งน้องๆอะไรในคลิปอย่างนี้นะครับก็
เออ เอออยากให้เป็นตัวอะไรก็บอก
คอมเมนต์มาอยากให้เป็นตัวอะไรคอมเมนต์บอกนะครับผมจะได้เรามาทำกันเนาะโอเค
ครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับอย่าลืม subscribe ช่องน้องๆผมด้วยนะครับใต้ description นะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่รับ
ครับผม
ชมแล้วก็มาร่วมเล่นด้วยกันนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ
บ๊ายบายเจอกันครับ
See you again.
โหดจัดพี่โหดจัด